เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งหน่อย อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาว อยู่นอกอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดสุผู้สุคนเด้อเอามื้อนี้ เช้า ประมาณประมาณโมงนี่ล่ะหนึ่งโมงนี่ล่ะพี่น้องตื่นขึ้นมา ก็มีกิจกรรม มีภารกิจ มาหยังมายาม ปลา มาพาพี่น้องมาเบิ่ง ใช้ด่างไว้สองเส้นหมู่บ้าน เพราะว่า อีกแล้วเขาว่า เขาบอกว่า มายามปลาแม่ แต่หันมามี ด่างนกนี่ นกติดแค่ซาอยู่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาพี่น้องมามา
พาพี่พาน้องตื่นแต่เช้ามื้อนี้จ้ะ ตื่นแต่เช้าเพื่อที่สิมายามดาง สวยมาแม่หนุ่ยก็สิได้ไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวมาตุน ก็เลยมาแต่เช้า ถ้าเบิ่งผู้เฒ่าสิหนาวเด้อพี่น้อง เอา
เชื่อเด้อ
เฮ็ดหยังน่ะ
สิเปลี่ยนผ้า
นุ่งหยัง สินุ่งหยังลง
นี่เลย
ของไผน่ะ
ผ้าสก๊อตไบรท์เขานี่
อ๋อกางเกงซับใน พี่น้องบรรยากาศเช้านี้ แดดพี่น้องแดดแต่เช้าเลยวันเนี้ย เอาปวงจิกไปใส่บ่ บ่เห็นหอดรถบ่เห็นหอดคนรถก็บ่อยู่คนก็บ่อยู่ อยู่แต่สวนผัก
คนว่านี่ตื่น
บ่อยู่รถบ่อยู่แหม
เอารถก็สิอยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้านเราก็สินอนเรานอนนี่เด้ล่ะ
นะ
เรานอนนี่
<coughs> เอาแม่นั่นเด้ เอาแม่ไปนอนเนาะ
เราเอาแม่เรามาอยู่นำเอาแม่ใหญ่นางน้อยมาอยู่นำบักแตงเราเป็นตาอยู่น้อยๆต้นเตี้ยๆแต่ว่ามีหมากอยู่พี่น้อง ดกของเราอยู่ตัว ไปละพุ่นโอ้ <laughs> พี่น้องเพิ่นทะเบิ่งเด้อเบิ่งโอ้ย อย่าว่าเถาะ
เอาวัวนี่มาคนอื่น
เจ้าขี้หยังพอขี้กระตุงบ่
อืม
ใส่เจ้าใส่อยู่ใส่บัดนี้
นี่แล้วนี่ไปพุ่นโอ้ยหมด มันมันสิลอยน้ำบ่นี่
บ่ มันก็จมตัวเนาะบัวแม่ เอาเจ้ากู้มาเลยเจ้าอย่าเอาหยังลงไปกู้เอาด่างขึ้นมาโลด ไดเพิ่นติดไปนี่ปั๊มเพิ่นติดไป
ติดแล้ว
เมื่อวานเพิ่นเถียงกันอยู่นี่ล่ะผู้ใดผู้ไปเห็นหัวกะโหลกเพิ่นหลุด เพิ่นว่า เช้านี้ เบิ่งพี่น้องแดด
ที่หมอชิด
เออบ่แม่นบ่แม่นที่บ่แม่นหมอชิด ที่นี่บ้านแพง
เขาบ่ได้จะได้แน่นอน
ขอบคุณคุณพี่เปรมฤทัยเนาะจ้าเมื่อวานนี่เพิ่นส่งปลาหมึกมาให้อีพ่อแหลมขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้พี่เปรมฤทัยร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเลยค่ะ ขอบคุณความฮักความเมตตา
บอกมาไล่เพิ่นแน่มื้อเพิ่นที่ตามเสีย
หวอโอ้ยนั่งได้บ่นี่คือจืนแท้เพิ่นว่าผู้อื่นอันขึ้นมายี่สิบคนก็บ่ฮักแม่หนุ่ยมาผู้เดียวแม่หนุ่ยยังย้านอยู่ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่สามสิบเด้อพี่น้อง เอ่อ บัตรเหมาเหมาสองงานวันที่สามสิบกับวันที่ห้า วันที่สามสิบพี่น้องสิได้พบกับสาวน้อยเต็มวง พอพอหนูเห็นปลาถือแล้วเลาะรักนะ
ได้ล่ะ
คุณเลาะรักคุณ แล้วก็รับเชิญก็มีอายแพรอายลูกแพรแล้วก็คุณแม่พิมพาพรสิริ
ตัวตื่นแต่เช้าเด้อ
ไลฟ์สดกลุ่มปิด ไปละผู้เฒ่า ขี่กระตุงตุ้งนุ่งตุ้งนุ่งไปละใจมักเด้อพี่น้อง
เย็นเย็นเย็น
กู้ขึ้นเลยเด้อบ่ต้องอันนี้ บัตรราคาสองร้อยสี่สิบบาทสองงานเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอแรงสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อคนละใบละบัตรสองบัตรสามบัตรก็ว่าไป ติดบ่หนูเห็นมันดิ่นอยู่
โอ้ยติดแต่ผมลุกให้
นั่นหนูว่าแล้วเพราะว่าหนูเห็นมันนุกดุกดุกดุกอยู่ใส่เส้นหนึ่งอยู่ใส่
ลุกขึ้นแล้ว
พ่อน่าจะไปยามทางไกลๆมากก่อนเดะแล้วมาจบตรงนี้
เข้าแล้ว
ตาฟังก็เลิกอยู่บ่พ่อ
เลิกแล้ว
มันสั้นบ่เป็นข้องจกเนาะตื่นขึ้นมาก็หาอยู่หากินละพี่น้องเอ้ยพ่อได้พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อก็ซื้อแต่แนวเฮาบ่มีหา
ลุกไง
ปลาดุกใหญ่เอาปลาดุกคือติดด่างหวะตายบ่แต่ว่าหนูเห็นมันดิ่นอยู่เด้ล่ะเฮาซื้อก็ซื้อแต่แนวเฮาเฮ็ดเองบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็สิซื้อแต่ชูรสน้ำปลานั่นล่ะหมูหมากาไก่พอเราก็บ่อยาก เรามากินปน กินปนกินเจียว หนึ่งปลาไปยังสัน ไปนี่ก็สิไปหนึ่งปลาตำเจียวล่ะเมื่อวานเอียบปลาตะเพียนไว้ตัวหนึ่ง โอ้ยบักดุกใหญ่เพิ่นว่ะทอแขนเด็กหน่อยนี่ กูไปโลดกูสาวไปโลดเจ้าไปเฮ็ดอยู่นั่นเจ้าก็หนาวก่อนหนตัว พี่น้องลุ้นกันว่าสิ มีหยังบ่ โอ้ยหลุดซะล่ะ บ่หลุดดอกมันเกี่ยวคักอยู่ ระวังเงียงมันปักพ่อเด้อ ได้บ่พอ
เลี้ยงหุ่นบักลูกใหญ่
ฮะ
บักลูกใหญ่เสียงใหญ่สูงเลย
บักลูกใหญ่ ได้แล้วเส้นหนึ่งยังเส้นหนึ่งพี่น้อง
หลักที่
ใส่ปลาดุก โอ้นี่ เราไปต่ออีกอะเหลือเส้นหนึ่ง ต้องน่องต้องน่องไปแล้วพี่น้อง ขี้อีตุงคนนะ อีตุงก็คือแกลลอนนั่นแหละ มักหลาย ถ้าได้หาอยู่หากินและถือขิ้งคัก บ่ทันฮอดติพอ บ่ทันฮอดติ โอ้คือมาใส่ไก่แท้พอเอ้ย อีกเส้นหนึ่งหรืออีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งได้แล้วสี่โต ปลาดุกปลาสลิดปลาเข็ง เส้นสองกำลังยามอยู่พี่น้อง รอรุ้นต่อไปจ้า เส้นนี้คือสิบ่คือดอกพี่น้อง บ่ทันได้เห็นโตจักโตอยู่ มีบ่พ่อ บ่โอ้ยแห้วแห้ว เส้นนี้แห้ว แต่ว่าเส้นนั้นก็แล้วง่ายแล้วพี่น้อง ฮะ ต้องนองต้องนองอยู่ในน้ำคุณผู้เฒ่า เจ้าว่าใส่ตาฟังเนาะ บ่ใส่เรียบฟังนี่เนาะ บ่มีหยังเส้นนี่ โบเบ ใส่เลิกโพด พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเบิงทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ